ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ที่ผมให้อ่ากรอบราคาไว้นะครับ ก็จะเป็นช่วงนี้เนาะอ่าโซนนี้นะที่ผมได้มีการส่งเข้าไปอัปเดตใน Telegram นะครับ ในกรอบราคาแรกนะครับ ผมก็ให้อ่าโซนสีเทาไปนะครับ รอกราฟเลือกทางนะครับ ถ้าเขาเลือกทางขึ้นนะครับ เราจะหาจังหวะในการ retest แล้วก็ follow buy ขึ้นไปนะครับอ่าแต่ถ้าเขาเบรกลงนะครับ เราก็จะ follow sell ลงมานะฮะแล้วอีกแผนนึงก็คือถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยเขา stop hunt ลงอ่าแล้วให้หาจังหวะในการ break retest buy ขึ้นไปนะครับอืมกราฟเนี่ยเขาก็ได้มีการเลือก stop hunt ลงครับมีการอ่าเป็นการเหมือนเป็นการเบรกหลอกนะครับ เป็นการเคลียร์ liquidity ก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะฮะแล้วย่อลงมานะครับ ตรงเนี้ยจริงๆแล้วผมได้มีการให้อ่า set up trade ไปนะครับใน Telegram นะก็จะเป็น setup นี้นะ ผมบอกว่าผมมีไม้เทรดตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นนะฮะกราฟราคาก็พุ่งทะลุขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ที่ผมเข้าไปนะฮะแล้วก็อีกแผนหนึ่งนะฮะผมก็ได้ให้กรอบราคาไปนะครับว่า ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ไม้ buy จุดนี้นะครับ ก็รอให้กราฟเนี่ยเขาได้เลือกทางก่อนนะฮะเพราะว่าตรงนี้เขาอ่ามีการเบรกขึ้นไปแล้วมีการฟอร์มตัวนะฮะตรงนี้เป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับ ในการรอกราฟเลือกทางนะครับ หลังจากนั้นนะฮะกราฟราคาก็มีการเบรกลงนะครับผมก็ได้ออเดอร์ sell ชุดนี้ลงมาอีกนะครับ ระยะหนึ่งนะฮะอ่าแล้วก็กราฟก็ขึ้นต่อนะครับ ตรงนี้นะอ่ากราฟเลือกทางลง ก็ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับ จากจุดที่ผมเข้าตรงนี้ที่ retest ก็ประมาณ ห้าร้อยกว่าจุดนะครับอ่าลงมาถึง low เนี้ยก็ประมาณ หกร้อย จุดนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าผมเนี่ยมีโซนอีกหนึ่งโซนด้านบนนะครับ ก็คือช่วง สองแปดศูนย์สี่ ถึง สองแปดหนึ่งสาม นะครับ ให้เฝ้าระวังโซนนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่ากราฟเนี่ยเขาเบรกเต็มแท่งขึ้นไปเลยนะครับ ตรงนี้บ่งบอกได้เลยว่าเส้นแนวต้านนี้นะครับ สองแปดศูนย์สี่ ไม่น่าจะเอาอยู่นะครับ เบรกขึ้นแล้วก็ retest ไปต่อนะฮะแล้วก็ไป test ที่ สองแปดหนึ่งสาม นะฮะกราฟก็ไหลลงยาวเลยนะ จาก หนึ่งสาม ลงมานะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ของลงมาแล้วยังไม่ปิดเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับ สี่พัน สี่พัน กว่าจุดเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยถือออเดอร์ช่วงประมาณ ศูนย์จุดสี่ อยู่ หนึ่ง ไม้นะครับ ศูนย์จุดห้า นะฮะก็ถือว่าจบไปนะครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแผนวันนี้กันนะครับ ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาพักตัวลงมาเนี่ยจะไปที่ไหนต่อได้บ้างนะครับ อันดับแรกนะครับผมขอดู time frame ใหญ่ก่อนนะว่า time frame ใหญ่เนี่ยเขามีจุดอะไรที่น่าสนใจตรงไหนบ้างนะครับสำหรับ time frame day นะครับ สำหรับ Time Frame Day ก็จะมี หนึ่ง จุดนะครับ อ่าเป็นช่วง จุดนี้นะครับ ก็จะมองเป็น demand ได้นะ ช่วง สองเจ็ดหกหก นะครับ อ่า สองเจ็ดหกหก เป็นกรอบราคาแบบกว้างๆเลยนะ ตรงนี้ ถ้าเราใช้เป็น demand time frame day นะครับ หกหกถึงสี่สี่ นะครับ อ่ะ อันนี้เป็น โซน key level นะครับ ที่น่าสนใจนะฮะ แต่เดี๋ยวเราไปดู time frame เล็กประกอบนะครับ ว่า time frame เล็กเนี่ยเราจะสามารถอ่ารอเข้าเทรดที่จุดไหนได้บ้างนะฮะ ก็สำหรับ time frame เอช หนึ่ง นะครับ เอช หนึ่ง เนี่ยก็มองเป็นภาพรวมเนี่ยเป็นภาพเดียวกันกับ time frame day เลยนะ แนวรับเนี่ยใช้ด้วยกันได้นะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านในอดีตด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้โดนเบรกไป รอบนี้เขาอาจจะลงมา retest ก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเฝ้ารออยู่ที่โซนนี้นะครับ ถ้ากราฟพักตัวมาเดี๋ยว ผมจะต้องหา confirm ตรงชุดนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้กราฟเนี่ยลงมาใกล้เคียงแล้ว เริ่มมี reaction เล็กน้อยแล้วนะครับ แต่ก็เราจะต้องดูการฟอร์มตัว ใน time frame เล็กนะครับ ใน time frame เล็กอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะสร้างกรอบโซนไว้แบบนี้นะ ผมอาจจะไม่ได้ mark ชื่อว่าเป็น demand นะ เพราะตรงนี้ผมมองว่าเป็นโซน key level นะครับ เป็นรับต้านเก่าในอดีตนะฮะ ก็เรารอการพักตัวลงมานะครับ ใช้โซนนะครับ หลังจากที่กราฟใช้โซนแล้วนะฮะ หลังจากที่กราฟใช้ใช้โซนตรงนี้นะ เดี๋ยวผมวัดกรอบนี้ก่อนนะครับว่าราคาเท่าไหร่ อ่า ตรงนี้ประมาณ สองพัน กว่าจุดนะ ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ เดี๋ยว เราก็จะแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรอบโซนนะฮะ ประมาณนี้ ก็จะมีสองโซนที่น่าสนใจนะครับ อ่า โซนแรกเนี่ยเรามองที่โซนสีฟ้าก่อนนะครับ ภายในนี้นะครับ อ่า ภายในโซนสีฟ้านะครับ ถ้าตรงนี้กราฟลงต่อมาเราก็ให้ความสำคัญกับตรงเส้นแดงนี้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวดูเป้าของ เอ็ม ห้า นะครับ ว่ามีองค์ประกอบอะไรที่จะสนับสนุนโซนนี้บ้างนะครับ อ่า โอเค เป้าเนี้ย เป็นเป้าการลงของฟิโบชุดนี้นะครับ ใน time frame ห้านาทีนะครับ อ่า เป็นชุดที่ฟอร์มตัวลงชุดแรกนะครับ อ่า กราฟทำ low ต่ำลงนะครับ แล้วก็ทำ high ไม่สามารถ อ่าทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้าได้นะครับ แล้วก็พักตัวลงต่อเนื่องนะครับ ชุดนี้ก็เป็นฟิโบเป้าสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นกราฟราคาก็มีโอกาสที่จะมาฟอร์มตัวภายในโซนนี้นะครับ อ่า ผมจะรอการเข้ามาในโซนก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่ reaction อะไร ถ้าเกิดว่าเขามีการฟอร์มตัวขึ้นไปก็ปล่อยเข้าไปก่อนนะครับ อ่ะรอมาใช้โซนให้ชัดเจนก่อนนะ ใช้โซนให้ชัดเจนแล้วก็ต้องเกิด อ่า reaction การฟอร์มตัวแบบนี้นะครับอ่ายก low break high สูงขึ้นอะไรแบบนี้นะเราถึงจะเข้าไป action นะครับ ถ้าเกิดขึ้นไปแล้วไปที่ไหนได้บ้างนะครับ อันเป้าแรกเนี่ยมองไปที่ hidden base ตรงนี้ก่อนนะครับ เป็น supply ของ time frame ห้านาทีนะครับ อ่าประมาณนี้นะฮะ เป้าสองก็โซนนี้ ก็มองเป็นแนวโน้มล่าสุดนะครับ เทรดตามแนวโน้มล่าสุดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็จะมีโซนอยู่ด้านบนอีก อันนี้เราก็สามารถใช้เป็นเป้าหมายได้นะครับ เป้าหมายแรกนะครับ supply แรก ประมาณนี้ สองเจ็ดแปดเจ็ด พอขึ้นมาที่โซนแล้วเนี่ย เราใช้เป็นเป้าหมาย ถ้าเกิดว่าเราได้ order buy เราใช้เป้าหมายตามโซนนี้ แล้วเราดู reaction ตามโซนว่ามี confirm ลงหรือเปล่า อ่าถ้ามี confirm ลงเนี่ย เราจะเปลี่ยนจากหน้า buy แล้ว อ่าเทรดตาม confirm หน้า sell ภายในโซนก็ได้นะครับ ไม่ได้ผิดอะไรเนาะ เพราะว่าโครงสร้างชุดนี้เขาเป็นโครงสร้างลงนะของ time frame ห้านาทีนะครับ อืม แต่ถ้าทั้งหมดนี้โดนทำลายหมดแล้ว อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีอัปเดตโซนเพิ่มเติม เดี๋ยวจะไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ